ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ ชื่อเพจ แอดมินต้น TP7 เพจนี้ผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่มีโกง ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ เรามี ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าทูเรนนะครับผม มีคนขอกันเข้ามาอีกแล้วนะครับ เป็น Tulen ในตำแหน่งป่านะครับ แล้วก็มีแบบเออขอเล่นทูเรนบ้างแต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งอะไร แต่โดยปกติถ้าจะมาแนะแนะนำคอนเทนต์ผมจะอ่าเล่นดีๆนะไม่กวนตีนแบบโยนนะ ในตีละป้อมอ่าแล้วก็ เอช พี ต่ำสุดนะครับสำหรับทูเรนเผื่อเพื่อนๆยังไม่ได้ปรับผมไปเล่นตัวอื่นมาก็เลยปรับเป็นอย่างนี้ แล้วก็ผมแนะนำ ดึงได้เหรอผมแนะนำนะครับเพื่อนๆ อ่าถ้าแรงค์สูงขึ้นมานิดหน่อยอ่ะเพื่อนๆต้อง กดตี creep กับตีป้อมแล้วนะครับเออก็ยังมีคนที่ไม่ตั้งปุ่มอย่างนี้อยู่ซึ่งมันตียากเว้ยเวลาขึ้นป้อมอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆเล่น carry อ่ะไม่จะตีป้อมไม่ได้ถ้ากดปุ่มหมัดอย่างเดียวอ่ะเออผมก็แนะนำลองเปลี่ยนดูเดี๋ยวมันจะชินเองนะครับ ว่าวันนี้เรามาเจอเฟนิกซ์ซะด้วยตัวฟาร์มเร็วเหมือนกันนะครับผม ฝั่งเราก็ ต้นฝั่งเขาก็ต้นเหมือนกันนะครับคราวนี้ไม่ต้องแบบ ระวังกันดีๆเลยใครทำต้นเกมได้ดีกว่าก็ตามนั้นนะครับ ถ้าเล็กกว่าเราก็ต้องแก้กันไป เฟนิกซ์มันสวนเราด้วยได้ด้วยนะครับถ้ามันเข้าดีๆนะมันสวนเราได้เลยนะครับ ผมไม่แท็กดีกว่า ถ้าเอา creep จาก offlane ไปตอนนี้เขาจะไม่เลเวลสี่นะครับไม่ต้องเอาเราไปเลนกลางดีกว่า ผมเล่น offlane ผมรู้ดีนะแบบป่าเอาไปตรงเนี้ยคือ take ไปเลยนะ take ไม่ใช่ tag นะครับ take ไปเลยก็ไม่เลเวลสี่ ฝั่งเขาจะโดนอ่าฝั่งเราอ่ะจะโดน offlane ฝั่งตรงข้ามกดอีกเออประมาณนั้นนะครับ
ถูกโจมตี
มันสไลด์แล้วมันสไลด์แล้วมันสไลด์แล้ว <laughs> อ่าเพื่อนโซนให้ จะ เจ็บผมขอ ออกเลยพี่ชาย เอาไปก่อนหนึ่งตอดฟลอเรนติโนก็แบบ เอา Dark Slayer ไปนะครับไอ้ตรงเวเลสเนี่ยมันสู้ฟลอเรนติโนไม่ได้เลยนะครับสู้แบบ เอาจริงๆอ่ะโดนฟลอเรนลำฟรีเออฟลอเรนลำฟรีเลยนะครับเวเลสมีแต่แบบกระโดดออกเท่านั้น อาจจะยากหน่อยสำหรับเวเลสตอนนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ผมเท่าที่เห็นนะจะเป็นพวก assassin จ๋ามากกว่าพวกคีล่านาคอส อ้อยนะครับที่เห็นใน rank นะตอนนี้นะ Tulen ก็เบาๆลงแล้วอ่ะเออเท่าที่เห็นนะเบาๆลงแล้วไม่เหมือนกับซีซั่นก่อน เมื่อก่อนคนเล่นเยอะเนี่ยซีซั่นนี้ บางๆลงแล้ว น่าจะเป็น meta ของ assassin แล้วแหละ
กำลังไปถอย
assassin จ๋าแบบจ๋าเลย โอ้โหจวด จี๊ดไปหนึ่งที หายแล้วฟอร์เรนมาหลังด้วยแต่เพื่อนโดดสุยจัด เพื่อนโดดไปสาม มันมาแทงกู กดเรียบร้อยนะครับ เอ่ออย่างที่ผมบอก offlane ถ้าเป็นตัวแก้ทางจริงๆมันจะเล่นง่ายกว่าซึ่ง มาเติมเพื่อนได้ เออแต่นี้เวเลสก็ดันป้อมไปนะครับผมเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป ตึงน่าจะตึงว่ะ การเดินเกมของ offlane ของเขาตานี้ ถามว่าบางทีตัวแก้ทางเราเอามาแพ้เอามาได้ไหมเอามาได้เพราะว่าเพื่อนอาจจะเล่นใน combo ของเราเข้าใจไหม เออแบบอ่ะแก๊กเมื่อกี้ดูดอาจจะดูดสาม ใน fight ห้าเวเลสมันอาจจะกระโดดเข้าไปจึ๊บสามตัวอะไรอย่างนี้เออก็เข้าใจได้นะครับ ไปอยู่จ้า เรียกรัวๆไปอยู่จ้า ไปอยู่จ้า อืมไม่อยากกด ulti นะครับ จริงๆควรกดไหมก็ควรกดแหละ กดไกลๆก็ได้ มันมาอีกแล้วกูจะเอายังไงกับมันดิ
ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ฟาร์มฟาร์มแก้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ carry ฝั่งเขาเป็นต้นเกมซะด้วยแล้วก็ลาวิลก็โดนกดเป็นธรรมดานะครับ
รวมตัว
ถ้าอิสุแม่นนะนะก็โดนกดเป็นธรรมดานะครับ
เอนิ
โจมตีดิครับ มันจะตายแล้วเวนอมเวนอมเออเออกระชากโซ่ เอาเอามันที่เพื่อน สักทีนะมันอยู่ใน ไปไหนแล้ววะ
ยังไม่พร้อม
โอ้โหเชี่ยลำเต็มระบบ
รวมตัวโจมตี
ฟอร์เรแม่งเดินทั่ว map เลยวะนะมึงอยู่เลนไหนกันแน่วะนะ
เลนกลางระวังด้วย
เราห่างกันสักพักไหมกูไม่ได้ฟาร์มแล้วเนี่ย
กลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกร
ฝั่งเขาทำดีกว่านะครับต้นเกม คือทูเรนมันต้องดุดันในช่วงต้นเกมมาแหละเออแต่ว่า จังหวะมันไม่ค่อยจะได้เลยภาษานี้ เดี๋ยวแก้ไปเรื่อยๆนะครับ ไฟพงไฟแพ้ผมก็ไม่ไม่บวกดีกว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีรวมตัว
เอาละครับฟาร์ม creep ไปก่อน ยังไม่ได้ถือว่ายังไม่ได้เสียมากมายอะไรขนาดนั้นถือว่ายังไม่เสียมากมายก็เข้าใจได้ว่าลาวิลมันเป็นตัว late นะครับ เข้าใจได้ carry มันสองตัวไงตรงนี้ ตัวนี้มันเข้าใจได้ไง มันเข้าใจได้ไง อืออือรูดหนึ่ง รูดไปสองจังหวะนี้ carry อยู่สองตัวเดียวเดียว
ของเราถูกโจมตี
ชอบเลย
รวมตัว
อ่าผมต้องเอาสักป้อมหนึ่งว่ะ เอาสักป้อมหนึ่งแล้ว จริงๆตานี้ออกมาเป็น Boomstick ก็ได้ Boomstick ก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ออกอาร์โกนี่มาแล้วช่างมันนะครับ
Ground yourself.
เอาเอาเอา tower ให้เพื่อนก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพิ่งได้ป้อมแรกนี่เจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีฝ่าฝ่า
Mmm, simply divine.
ฝ่าฝ่า อ่าดูทรงว่าผมต้องรีบไปกลางแบบด่วนๆรีบไปกลางแบบด่วนๆ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว An enemy has been defeated.
Am I not radiant?
ฝากดูแลป้อมด้วย
อ่าบีบกลาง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 บีบ บีบอ่ะ เอา มันจะไปลุมฟอร์เรนตัวเดียวนะ ว่าเอากลางง่ายกว่านะเพื่อน โอ้ชิบหาย ไอ้ยาบ้าเฮ้ย แล้วไปเอาฟอร์เรนตัวเดียวไม่ได้ซะด้วยโหถ้าบีบกลางได้ไปแล้วจังหวะนี้จริง น่าจะบอสสุดแล้วนะ น่าจะบอสสุดแล้วนะครับในตานี้ฟอเรนติโน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องลมอ่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเกมยังทรงๆทรงๆกลับมาได้ นิดนึงนะครับ
Shocking.
ฟ้าแม่งเอาไปด้วยใครเอาไปวะอ๋ออยู่นี่ อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยอยากเข้ามานะ ผมอยู่กับคนโกหกเลยเนี่ย กี้ฮกเบเบ้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอากลางอ่ะเพื่อนผมว่าจริงๆมันขึ้นกลางได้นะ ช็อตไปก่อนช็อตไปก่อนเลยสวยงาม อันตีมาแล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดึง
Your team has destroyed a tower.
มัน มันโถ ตาย ล่วงเข้าไปจังหวะนี้ ดีนะเอลสูสูงไม่โดน ขอกลับก่อนแล้วกัน ไป ไป ตัวอะไร นั่นมันตัวอะไรบอกผมที่
ถอย
มันเดินล่าอย่างเดียวเลยอะ ไม่ตึงมากอะตาเนี้ยฟอเรนอะ
Drown yourself.
<laughs> ใครจะเอาก็เอานะตอนนี้ คือยังไม่สามารถไปซึ่งซึ่งหน้ากับ ลุมอะสองตัวสามนั่นไงมาสามตัวขึ้นเนี่ย แต่การเงินเริ่มดีขึ้นผมก็พยายาม ตอดเรื่อยๆนะครับตอดเรื่อยๆ บางทีอาจจะใช้อันติเพื่อตอดฝั่งตรงข้ามหรือว่าใช้ปิดก็ได้ อือมาเดียวเดียวมาเดียว มาเดียวอย่างนี้ ถ้าเพื่อนไม่ split เราสามารถ split แทนก็ได้นะครับถ้าศัตรู ไม่ฆ่าฆ่าเราไม่ได้นะหรือพูดว่าอะไรวะเออส่วนเราไม่ได้นะประมาณนั้นนะเราสามารถ split lane ได้เหมือนกันนะครับอารมณ์คล้ายๆนาคอส
Absolutely electric.
มาหลายเร็วโว้ว โว้วแล้วกูขอออนสล็อตเข้าไปแล้วจังหวะนี้ จืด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  จืดเขาให้ จืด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  ฮันแน่ ตุยตะพี่ชาย เออ ไม่ตายด้วย Thunderbird ก็ตายด้วย Thunderclap ก็ยังเป็นตัวที่แรงเหมือนเดิมนะครับ แรงเหมือนเดิม ก็ดับมาในตาที่แบบเอาตัวบางๆ ทูเรนมันจะมีประสิทธิภาพมากนะครับ จริงๆช่วงต้นเกมก็เละไปหน่อยก็พยายามฟาร์มแก้ไม่ได้รีบบวกซะขนาดนั้นนะครับ เพื่อนกูดูโชว์
Your team has destroyed a tower.
แล้วป้อมตีผม โอเค ถอยก่อนเลยเพื่อน
ถอยระวัง Abyssal
ไปเอา object กันดีกว่า ชิ้นสุดท้ายเหรอ ออกอะไรดีวะ อ๋อผมไม่ได้ออกตาบ ผมไม่ได้ออกตาบออฟนูนี่ว่ะ ต้องขายแล้ว ใช่ใช่ผมไม่ได้ออกจอกเกาะ ก็คิดตั้งนาน จืบ มันมีอติ ช็อตหูไปโดนอีก เออ โซมหาชัย ผมว่าตอนนี้อันนี้ปิดฟอร์เรนได้แล้ว อันนี้ปิดได้จริง ปิดได้เลยอ่ะ
An ally has been defeated.
ภูมินี้เหรอวะ ตาย นี่ไง
Witness the birth.
ผมมาได้คงได้ของนะครับ ก็สองตัวน่าจะโอเคแล้ว แค่แบบรีบ burst ฟอร์เรนไป
เลน Dark ของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
ใช้ skill หนึ่งใกล้ๆกับ creep นะครับเพื่อนๆ มันจะได้สาม stack แล้วก็การ dash ให้ตรงกลางเลย มันก็จะได้ครบห้า stack นะครับห้า stack ก็จะมี Thunderclap มานั่นเอง ว่าทำไมเขาถึงแบบชอบปาใกล้ๆกันนะครับ มันจะได้ stack เยอะขึ้น โอเค ตายพอดี พยายามไป gank ดูเพื่อนนะว่าบวกตรงไหนบ้าง พยายามดู map เลื่อน map ตาลายอะ อะไรเนี่ยแบบถ้าแยงถ้าแยงเฉียงๆไม่โดนตรงกลางอ่า skill ที่สองมันจะได้อยู่ประมาณ stack stack หนึ่งนะครับ กูจะมี ulti แล้วมึง อ่านี่เตือนเพื่อนไว้ก่อนนะครับ เวลา คือเพื่อนๆในทีมอะไม่ว่าใครก็ตามนะ อ่า recheck เพื่อนๆว่าเฮ้ย Dark Slayer จะเกิด คือ patch patch สองสอง patch เนี้ยมันน่ารำคาญตรงที่ Dark เกิดปุ๊บแม่งต้องเล่น safe กันนะครับ ทุกคนแหละ พอ Dark จะเกิดปุ๊บแม่งเริ่มเล่น safe แล้ว เริ่มไม่ค่อย fight แล้ว เริ่มไป fight ทีเดียวก็ตอนที่ Dark เกิดนะครับ บางทีผมก็ลืมมาเพื่อนก็เตือนนะครับ เออ Thunderclap ไป ถอยถอยถอยสิบสี่วิสิบสี่วิสิบสี่วิ อันนี้ต้องไปได้แล้ว ถ้าปล่อยก็ offlane นะครับ ถ้าผมเล่น offlane นะผมก็จะอยู่คนเดียว แล้วค่อยมาเติมเพื่อนเอาชิบหายแล้ว
An
พวกมึงนักสู้กันจังวะอืกูจะตอดให้
An enemy has been defeated.
ไม่เอาแล้วใช่ไหม Dark Slayer ก็ปวกไม่เองเลย
Your team has destroyed a
ไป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 
กำลังไป
ตกใจเลยแล้วถ้าไฟเพจนี่ชิบหาย
รวมตัว
เนี่ยทะลุสองครั้งมันได้สอง stack นะครับ น่าจะรู้กันแล้วแหละ แต่ต้องตรงกลางจริงๆนะตรงกลางจริงๆมันถึงได้สองนะครับ โอเค อ่าถ้าป้อมกลางอย่างนี้ ผมคิดว่าปล่อยกลางอย่างที่ pro player เขาแนะนำนะปล่อยกลางแล้วเราก็ทำ wave ซ้ายกับขวาไปเออเขาบอกอย่างนี้มาเลยนะครับ ซึ่งมันก็ work นะเท่าที่ลองใช้มันก็ work ปกติผมจะเอ้ยลองปล่อยซ้ายเพื่อให้ป้อมมันได้ว่ะแล้วก็ปล่อยไปเล่นขวาแทนอะไรอย่างนี้เออ work work อันนี้เพื่อนก็ปล่อยกลางไปเลยนะครับ น่าจะดูคลิปเดียวกันแหละ บนดิเพื่อน ชิบหาย โอ้โหเยอะซะด้วย เยอะซะด้วยนึกว่าอยู่สองตัว ทุกตำแหน่งกูตายตลอด แบบเสียฟรีไปเลยตอนนี้ก็ฟาร์ม ฟาร์มจะได้แบบสามน่าจะได้สามสามมาแล้วผมขายเอ่อยา blessing ออกไปนะครับ ตอนแรกว่าจะขายรองเท้ารองเท้านี่ก็สำคัญกัน จึก มึงยัง flicker
Legendary.
เออ
Shut down.
หลัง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 กูเอาหลังดีกว่า กูเอาหลังดีกว่า เอาหลังดีกว่า ช็อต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 แปะช็อตแปะ
Defeated an enemy.
เหลือตัวเดียวแล้วสินะ ดึง จะแตกไม่โดน
Your team has destroyed a tower.
<laughs> กดสมัยแม่งเลยสแต็กไม่โดน
You have
ไฟสุดท้ายเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แม่งอะไรแอนเน็ตก็ใช้ ulti กับผม อ่าจะไปใช้ skill เซฟิล่าแม่งก็กด ulti ใส่ แบบวืดหมดเลยนะครับไฟสุดท้าย ก็ลองไปตัดสินใจกันดูได้ว่าทูเรนมันยังดีอยู่ไหมนะครับใน patch นี้เพราะว่า ตอนเนี้ยผมเจอ assassin จ๋าจริงๆ อย่างที่บอกนะคอสคีล่าพวก assassin จ๋าล้วงเก่งๆนะครับเออใน patch นี้นะทูเรนก็เบาบางลงนะครับผมแต่เพื่อนก็ตอนนี้ก็เล่นกันได้ดีต้นเกมก็เดือดอยู่นะถือว่าเดือดอยู่ก็มีแพ้กันบ้างแล้วก็ค่อยๆฟาร์มกันไปนะครับทูเรนก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด subscribe ให้กันด้วยวันนี้ผมขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ